สี่ หนึ่ง หนึ่งหกไหม หาซื้อบ่ได้มันมือหวยออกก็เลยเพิ่นดลบันดาลมารู้แหละก็เลยมันไปอยู่สามตัวหน้า แต่เลขท้ายมันเป็นแปดศูนย์นะก็ น่าจะดลบันดาลให้เราไปหยิบแปดศูนย์มา <laughs> ก็เลยไปยืนอัดชูช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงก็เลยมาซื้อออนไลน์ได้อยู่ นะก็ว่าจะบอกสมาชิกมันก็มันไม่มีเวลานะก็เลยลงในในหน้าหน้าเฟซส่วนตัวก็ก็ก็ถือว่าจะได้ไป ไปกราบนมัสการขอพรโชคลาภอีกอยู่นะครับ นะก็ ก็มาเต็มเต็มไหมพี่น้อง ศูนย์ศูนย์มาอีหลี หนักเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์เนาะ <laughs> เออก็ก็โอเคแล้วล่ะนะ ธกสอาจารย์แตกสามตัวสุดยอดค่ะนะครับ คนคนไม่ได้ใส่ใจถ้าคนติดตามนะ ธกสเนี่ยคนจะลืมเนี่ย เพราะมันออกเดือนละครั้งนะครับคนจะไม่ได้ใส่ใจนะคนจะรู้แต่ออมสินกับรัฐบาลมันออกเฉพาะวันที่สิบหกแต่พอมันเห็นออกอาจารย์ขอธกสหน่อยเขาบอกว่าเออมันออกเดือนละครั้งเฉพาะวันที่สิบหกก็ทักมาถามเฉพาะธกสกันใหญ่เลยเมื่อเช้าก็เหมือนกันอ่า มันไม่มีนะครับธกสจะออกทุกวันที่สิบหกเดือนละครั้ง
กับบักโลนเด้
ใครใครติดตามน่ะติ๊กไว้เลยธกสจะมาดีเพราะว่ามันเดือนละครั้งนะครับอาจารย์ก็ให้ตัวเจาะ เจาะไปน่าจะเป็น สามหางสามตัวเม็ดเดียวนี้เนาะอืม นะถ้าลวดนะล่างน่าจะเป็นห้าหนึ่งเนาะบนมันห้าเก้า นะครับ
เฮาเด้
ร้อยคูณร้อยมันก็เห็นเงินแสนเนาะพี่น้อง
โทรมาหาเอ๋
นะก็ก็ดีใจหลายๆคน
มันโทรมาให้แม่
ซื้อทิมทิมไม่นะครับห้าบาทสิบบาทบางคนไม่เคยซื้อก็ซื้อสิบบาทก็เห็นเงินหมื่นไหม
ไอ้ไอ้เจ้าของมันถามว่า
ช่วงนั้นนะรถยังหาที่จอดรถเอามันมีเอส
ติดต่อแม่แต่ติดต่อทางนี้
เอ็มเอส แจ้งมาแล้วมีเสียงติ้งตังติ้งตังติ้งตังนะพอดี ก็ขอพรกับ ไว้แล้วว่าจะได้ไป นั่นอยู่ ก็ดูว่า จะมีโอกาสไปไปทำบุญญาติที่ บุรีรัมย์น่าจะเป็นวันที่สองมีนานะครับ ต้องดูก่อนว่าจะมีโอกาสว่างไหมสะดวกไหมก็จะได้แวะไป กราบสักการะหลวงปู่สวงอีกนะน่าจะเป็นวันที่สองเสร็จก็ประมาณหลังหลังวันที่สองมีนา นะครับหลังวันที่สองมีนา และก็ เดือนเมษานะครับ ก็จะได้ไปทำบุญที่กาฬสินธุ์วันที่สิบสี่เมษาใครอยากร่วมทำบุญเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งอาจารย์จะซื้อนั่นไหม โต๊ะเก้าอี้นะบริจาคทางวัดสักร้อยชุด นะครับก็ตะเวนทำบุญเพื่อหนุนส่ง ให้พวกเรานะครับมีโชคมีลาภให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับออมสินเนาะ เห็นแล้วนะครับออมสิน วันนี้อาจารย์ก็จัดเหมือนเหมือนธกสงวดเมื่อกี้แหละ หางเดียวนะครับ ถ้ามันมาเหมือนธกสตามสูตรมันก็อย่างนี้แหละครับอยู่เล่นไปสามหางนี่แหละ อ่า เลขสามตัวก็หางเดียวก็อาจจะเล่นหกกับก็ว่าได้ก็ได้เด้อสลับกันอยู่เอานะ จากโต๊ดก็ว่าโต๊ดเอาเขียนเขียนตามนี้นะครับคือ ออมสินประจำงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมนะครับ ตามนี้เลยนะครับตามนี้ มักว่าพี่น้อง นี่คือออมสิน โอเคเนาะ อย่าลืมเลยล่ะ <laughs> คือที่คือให้งวดวังหันนะ เขียนอยู่ไม่ซื้อหนูซื้อแต่รัฐบาลก็สิว่า บางแห่งก็บอกว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนเนาะต่างจังหวัดเขาไม่ขายกันอีกออมสินธกสอีกนะ ต่อไปรัฐบาลเด้อพี่น้องอืม นะรัฐบาลงวดนี้นะครับ งวดนี้งวดนี้นะ ให้ชุดเดียวนะครับให้ชุดเดียว รีบไปหาน่าจะ ฟันตัวเดียว น่าจะเป็นหวยสัญจรหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าสัญจรก็จัดตามนี้นะครับบนล่าง นะเลขสามหางเออเลขเลขสองสามตัวก็สองชุดสองหาง ตัวเจาะเล่นตามนี้เลยนะครับอาจารย์ก็เล่นตามนี้ทุกตัวบนล่างเดี๋ยวจะจะให้ดูทีละอย่าง บักบ่พี่น้องล่องเอาไปเบิ่งหลังจาก ไปตะเวนทำบุญนะครับสองอาทิตย์ที่ผ่านมา น่าจะหนุนจะส่งนะครับถ้าบุญมีวาสนาอีกก็ขอให้ตรงๆเหมือน ธกสเม็ดเดียวนะ อ่า ตามนี้เลยพี่น้องจะจะไปล่อรี่เด้อ นะ ในระบบที่ไหนเขาเปิดก็จัดไปก่อนอย่าไปรอวันวันหวยออกเขาไม่เล่นกันเด้อเดี๋ยวจะลืมที่สำคัญรอวันหวยออกอันเด้ มักบอ เมื่อกี้มีสมาชิกบอกว่า แก้บนวัดใหม่สี่หมื่นได้ตัวเดียวกันใช่ไหม <laughs> ก็ขอ บุญบารมีนะครับ ให้หนุนส่งให้ให้เฮงให้ปัง นะครับ อันนี้ชุดละห้าใบ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ตะเวนซื้อตั้งแต่ปั๊มน้ำมัน เห็นบ่นอนี่ อันนี้ยี่สิบใบนะพี่น้องหางเนี่ย นะยี่สิบใบได้เนี่ยเห็นบ่ ได้สี่ชุดชุดละห้าใบ นี่หางแรก หางที่สองมัน ชอบเท่ากันหมด อันนี้ได้สาม มัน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 มีแค่นี้ <laughs> เห็นบ่ หางสอง จริงๆก็ซื้อเท่ากันทุกตัวนั่นแหละแต่ว่ามันจะต่างกันคือ lottery เท่านั้นแหละ สี่หางเนาะพี่น้องสี่หาง อันนี้มีมีน้อยได้สิบใบไหม บ่ค่อยมี อย่างหางนี้ น่าจะเยอะหน่อยแต่มันไม่ไม่ได้ชุดห้าใบอยู่ประมาณสิบใบ ไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หกชุดเออ นี่แหละพี่น้อง ให้แล้วก็เล่นน้ำเล่นให้เบิ้งน้ำได้บ่แม่นให้ซื่อๆเด้ ความหวังเนาะ อืมประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ให้เฉยๆให้แล้วก็เล่นก็จัดนะครับไม่งั้นเขาคงไม่เอาไปลงข่าวหลายๆช่อง นะไม่ว่าจะเป็นช่องวันช่องอะไรจียี่ห้านะ ถวายประทัดหนึ่งแสนนัดนะที่วัดใหม่สี่หมื่นเงินล้านแตกก็ตรงนี้แหละที่อาจารย์จัดนะครับเพราะนั้นก็ลักษณะนี้ นะหลังจากไปทำบุญมาก็ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนะมักก็จังเล่นบ่มักก็บ่ต้องเล่น เนาะแล้วแต่โชคแต่ดวงของไผมัน ถ้าบุญมีวาสนาจังใด ซื้อจังใดมันก็ถูก <laughs> ถูกหน่อยถูกหลายก็เป็นโชคของแต่ละบุคคลเนาะ หวยยังไม่ออกไม่ต้องเชื่อนะครับประมาณนี้แหละ นะครับลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ก็จะจะเหลืออีกอยู่อาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์หน้าไม่ออกประมาณวัน วันพุธนั่นแหละ นะครับ มักบอ ไม่ไม่ไลฟ์ให้อีกนะนะครับจะลงหน้าเพจในวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเด้อ แต่ในกลุ่มเฟซก็ลงให้ไปแล้วล่ะนะ ห้องแนวทางก็ลงให้ไปหมดห้องไลน์ห้อง อะไรก็ มันนั้นก็จะได้ว่าไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้นะนะครับก็แล้วแต่ดวง แต่โชคของแต่ละบุคคลนะครับนะประมาณนี้ มักกะจังจังเล่นจังจัดนะครับครับ โอเคเนาะ นะครับก็จะได้ไปเข้างานเข้ากันนะสำหรับคนที่ทำงานนะน่าจะ เป็นเวลาพักทานข้าวเป็นเวลาเที่ยงเที่ยงเที่ยงกว่านะครับ ใครไม่สะดวกก็แชร์ไว้ดูย้อนหลังเนาะประมาณนี้พี่น้อง โอเคเนาะนะ โอเคประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปังนะครับแชร์ไว้ดูย้อนหลังนะครับโชคดี